เขาพูดเหมือน feel feel อยากกลับไปอ่ะเออสำหรับตัวพี่ก้อย
อยาก return อ่ะ
เออแต่เขาบอกว่าไม่กล้าในรายการที่ไม่
เอง เออเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปแต่เขาไม่กล้า เราเป็นคนเบรกหรือเปล่า
ก็เลยทำตัวเองให้ดีก่อน
เพราะเราเป็นคนชัดเจนไง
เพราะว่าเออ
หนูรู้สึก <laughs> เป็นคำถามที่ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกคนอื่นใช่ไหม
อ่า
อืม
หนูไม่วัดอะไรจากการที่เขาบอกใคร
อืม
ถ้าใครต้องการอะไรจากหนูต้องบอกหนูเท่านั้น
อ่า
อ่ะอันอันนี้คือบอกเขาแล้ว บอกเขาแล้ว
ไม่บอกทุกคนในโลกนี้เลยสำหรับหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไม่อยากมานั่งตีความหรือให้สังคมมาบอกหนูว่า
อ่า
เธอควรใช้ชีวิตแบบนี้สิเพราะมีคนบอกฉันมาอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายกว่านั้นแล้วจริงๆแล้วความง่ายมันคือ ถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเราไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้ ถ้าจากคำถามนี้ หนูไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนู
แต่เขาไม่เคยมาถามก้อยหรือคุยกับก้อยจริงๆจัง
เออ ตรงๆไม่เคย
ไม่ค่ะ แล้วก็เป็นความเรามีความสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างกันตลอดเวลาที่เราตั้งแต่เลิกกันมาเนาะจนถึงวันนี้คือห่วงใยกัน
อืม อืม
ห่วงใยหวังดี แล้วก็คุยแต่เรื่องคุยแต่เรื่องดีๆที่มันเป็นห่วงกันอะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เธอฉันจะมาง้อเธออะไรอย่างเงี้ยพอยนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มี
หรือเป็นเพราะว่าเราเบรกเขาก่อนหรือเปล่า เขาเลยไม่กล้าเอ่ย
เราเบรกเขาก่อนไหม
แบบอาจจะคำพูดใดๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าเอ่ยออกมาคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
สื่อสารออกไปอะไรอย่างงี้เออ
อุ้ยคุณพี่เดี๋ยวรู้สึก <laughs> พูดยังไงดีวะก็ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้พลังงานของเราหรืออะไรบางอย่าง แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่ายอ่ะอย่าทำให้ชีวิตมันยากอ่ะจะจะแบบ
เออ เออ
คือถ้าเขาชัดเจนอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วมาบอกหนู หนูมีความชัดเจนบางอย่างที่จะบอกเขาอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งสำหรับหนูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำอืมแค่นั้นเอง
อืม